นะคะของชาวอโศกเราเป็นวัน
ลูกๆเด็กน้อยคะ ถ้าพร้อมแล้วหันหน้ามาด้านหน้าแล้วแถวตรงนะคะ
กราบนมัสการพ่อท่าน
ดูความเรียบร้อยนะคะ
อ้าวสาธุ
ที่ให้ความเมตตากับพวกเราค่ะ
ของคนที่อยู่ข้างหน้า
เพิ่มให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราเจริญขึ้นสูงขึ้นค่ะ
ถอดหน้ากากออกนะคะถอดหน้ากากออกหมดเลยค่ะหมวกผ้าพันคอเราจะไม่มีนะคะ
ขอให้พ่อท่าน มีอายุยืนยาว
หมื่นหมื่นปี
ไม่ไหวค่ะ
อายุยืนหมื่นหมื่นปีอ้าวก็เขาอาจจะอวยพรฮ่องเต้ก็อวยพรอย่างนั้น
ให้พ่อท่านอายุ 26 ตลอดไปพ่อ 27 ค่ะ 26 ทำให้พวกเราอิสระเสรีจากกิเลสได้มากขึ้นค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าวสาธุดีแล้วอนุโมทนา
เป็นวันครบรอบ 50 ปีพอดีนะคะที่พ่อครูทำงานด้านศาสนามาเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวชุมชนนะคะ
เรา
ก่อนที่จะใส่บาตรเราร่วมกิจกรรมนี้กันเรียบร้อยครั้งขอเชิญ
จะอ่านจิตได้ว่า จิตเราเดี๋ยวนี้นะ
ตามลำดับ
มันเจริญขึ้นตรงที่
เขาเรียกว่าออกกำลังกายเชิงวัฒนธรรมนะคะเป็นการออกกำลังกายเชิงวัฒนธรรมเพื่อ
มันจะเศร้าหมอง มันจะ ขัดเคืองเนี่ยน้อยลงน้อยลงน้อยลง
บูชาพ่อครูแล้วก็ เพื่อที่จะอายุขัยพวกเราจะเพิ่มสรรพสิ่งกับเด็กด้วย
จิตมันรู้สึกร่าเริงเบิกบานมากขึ้นมากกว่ามันมีเวลา
แล้วก็เพิ่มสรรพสิ่งให้กับพ่อครูด้วย นะคะก็เชิญชวนทุกท่าน
แต่ก่อนนี้ประเดี๋ยวก็ขุ่นหมองประเดี๋ยวก็โกรธนั่นประเดี๋ยวก็ดูดนี่รักนั่นนั่นนู่นนี่
หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้แล้วเราจึงจะร่วมกันใส่บาตรพร้อมกัน
เดี๋ยวนี้มันก็ เข้ามาหาอุเบกขาเนี่ย
พร้อมแล้วเราจะไม่เล่นกันนะคะหันหน้าไปด้านหน้า
และ อุเบกขาที่มีอภิปโมทยังจิตตัง
พร้อมที่จะ ทำการแสดงนะคะ
เฉยที่มีจิตร่าเริงเบิกบานร่าเริงเบิกบาน
ไม่พูดกันนะคะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คะนิ่งๆหน่อยค่ะ
มันมีอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
คุณคะ เตรียมความ
เวลาวาระที่มันจะไป ตกไปสู่ภาวะเศร้าหมองขัดเคืองหรือทำอะไรอะไรที่มันโลกโลกที่เราเคยหลงหลงกันได้มันลดได้จริงๆมีไหม
มี
นะ
มากขึ้น
แม้จะงานยุ่งงานเยอะมีเรื่องนู่นจุกจิกจู้จี้อะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนมันแหมประเดี๋ยวก็จะโกรธเร็วประเดี๋ยวก็จะถือสาเร็วอะไรอะไรเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยเหมือนเก่ามันจะอย่างนั้นเป็นวิวัฒนาการของจิตที่เจริญที่พัฒนาได้
เสื้อกันหนาวถอดออกนะคะเสื้อกันหนาว
ขอโอกาสพ่อท่านค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเช้านี้ที่เขาเรียบเรียงมาบอกว่าที่สุดที่ดินน้ำลมไฟยังไม่ได้คือจิตที่เป็นอุเบกขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใครหนาวมากก็ออกกำลังกายเยอะๆค่ะ จะได้ไม่หนาว เดี๋ยวสักครู่จะร้อน
มันตั้งอยู่ไม่ได้ เขาบอกว่ามันที่สุดในที่ไหน แต่พระพุทธเจ้าถ้าบอกมันไม่ได้หาที่สุดในที่ไหนมันไม่ควรจะถามอย่างนั้น มันตั้งไม่อยู่ในที่ไหนดินน้ำลมไฟมันตั้งไม่อยู่ในที่ไหน
ชุมชนที่ไม่ได้ซ้อมนะคะขอเชิญต่อหลังสมุนพระรามได้เลยนะคะ
คือความหมายของคำถามนี่มันลึกซึ้ง มันเป็นความหมายที่ไปเอาวัตถุ
ผู้ชายอยู่ฝั่งชายได้เลยนะคะ
ดินน้ำลมไฟมันคือมหาภูตรูป
หรือว่าด้านหลังถ้ามีที่ว่างก็ต่อได้ค่ะ
มาถามเพื่อจะสื่อให้รู้แล้วมันไม่ตั้งลงมันไม่มีอ่ะดินน้ำลมไฟไม่ได้มีมันคือศูนย์คือหายไปดิตรงไหน เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าแม้แต่ที่สุดจิตวิญญาณ ไม่หยั่งลงณที่ไหนไม่หยั่งไปยึดในดินในน้ำในลมในไฟอะไรเลย จิตวิญญาณชัดเจนว่าจิตวิญญาณคือจิตวิญญาณคือธาตุรู้ ที่จะรู้ความเป็นจริงตามความเป็นจริงเท่านั้น นอกนั้นมันมีแต่ความปรุงแต่งที่ไปยึดถือเอง
ขอส่งข่าวถึงท่านญาติธรรมนะคะที่มา
คุณมีเชิง
อยู่ในศาลาแห่งนี้นะคะถ้าท่านลงไปแล้วไม่เจอรองเท้าของท่านอย่าตกใจนะคะ
ราคะมีเชิงโทสะอย่างไรคุณก็ไปยึด อย่างนั้นยึดอย่างนี้เองหรือมันไม่ยึดมันก็อาจกลางๆ
ทางทีมงานได้จัดเตรียมสถานที่ให้รองเท้าที่เหมาะสมนะคะเพราะว่าเราพร้อมเคลียร์พื้นที่สำหรับ
แบบเคหสิตะอุเบกขา ยึดแบบเคห มันก็
ให้ทั้งสำนักอิสระเรียบร้อยหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ
พักยกมันก็เป็นธรรมชาติมันเคหมันอุเบกขา ธรรมชาติ มันไม่ใช่เป็นเนคขมสิตะอุเบกขาที่เป็นอุเบกขาชนิดที่เรา
ไปกันใหญ่พิมพ์ใส่
ไม่ให้มันมี
ถอดเสื้อหนาวก่อนได้ไหมลูก
ไม่เขาไม่ได้ใส่เสื้อนักเรียน
อำนาจของกิเลสเศษธุลีละอองเข้าไปปรุงแต่งเลย
งั้นสลับที่ไปได้ไหมลูกไปอยู่หลังเลย
มันกลายเป็นอุเบกขาที่สะอาดว่างอย่างแท้จริง
พิมพ์ใส่ไปอยู่หลังสุดเลย
นะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่หยั่งลงเมื่อถึงนิพพานใช่ไหมคะ
คนหลังสุดขึ้นมาแทนลูก เลื่อนมาเรื่อยๆครับ
ก็จะไม่หยั่งลงเมื่อถึงนิพพาน
ใช่มันก็เป็นการหยั่งลงถึงนิพพานไง จิตอย่างนี้เป็นจิตที่หยั่งลงถึงนิพพาน ดินน้ำไฟลมก็คือเอาภาษา มหาภูตรูปมาสื่อเท่านั้น ซึ่งเขาสอนกันทางโลกียะพวกนี้ก็
แมสออกนะคะแมสไม่ต้องใส่ค่ะวันนี้เราจะมีรอยยิ้มให้พ่อครูกันนะคะ
นี่นะไม่เป็นดินน้ำไฟลมเขาก็พูดกันแต่มัน
เราจะแจกรอยยิ้มวันนี้ค่ะวันมหามงคล
เด็กๆให้ดูหัวผู้ใหญ่นะคะซ้ายขวานะคะลูก
คือมันไม่เข้าใจชัดมันก็เลยพูดกันเหมือนกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
สามทิศใช่ไหมสามทิศเราไม่ยิ้มก็ได้แต่พอหันมาทิศนี้ปุ๊บยิ้มแล้วก็เอาหูไปทิศอื่นเผื่อเราจะได้ต้องยิ้มทุกทิศไงอ๋อทิศเดียวทิศนี้นะยิ้มนะคะ
โอ้นู่นเด็กๆเขาก็ร่วมมาเนี่ยโอ้โหเขียนเป็นภาพมา
ใครสามารถที่จะยิ้มได้ทั้งสี่ทิศก็
เนี่ยเขาอธิบายด้วยนะเนี่ย
ยิ้มได้ทุกทิศ
หลวงปู่เหมือนดอกบัวที่บานม
พ่อครูเลย
เป่งสวยให้เต็มที่เลยนะคะใครที่โทษหัวออก
ากๆคนก็เหมือนดอกบัวที่
โทษหัวออกนะคะมีหมวกก็ออกนะคะ
มา บานนิดหน่อยส่วนคนข้างนอกก็เหมือนดอกบัวที่ไม่บานนะ พวกอนุบาล
แมสออกนะคะพ่อสะพานบุญค่ะ
เขาก็เข้าใจสื่อไง
อยากเห็นรอยยิ้มพ่อสะพานบุญนะคะใช่ไหมเนาะใส่ทั้งหมวก
กวางตุ้ง
เขาก็รู้ความหมายของเขาว่าเขาสื่ออะไรเป็นอะไรแม้เขาเขียนรูปร่างมันไม่เป็นรูปร่างเขาก็อธิบายเอา
กวางตุ้งวันนี้กวางตุ้ง
ศิลปะ
อ๋อมีหลายคนเหรอครับ
คนนี้ภาพ
วันนี้พ่อครูประกาศอิสรภาพแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องรอได้นะคะ
ก็ครูประกาศอิสรภาพ
สละตัวให้เป็นอิสระ
ถูกยึดอิสรภาพไปหมด
ต้องชื่นชมนะคะพวกเราเร็วมากใครยัง
หมวกกับหน้ากากที่อยู่ข้างหลังนะคะออก
ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ค่ะหมวกค่ะหมวกกับ
ยกมือสิคะ
นะ
หน้ากากห้ามโทษ
โอ้
อะไร
ยังไม่เข้าห้องน้ำส่วนมากฝ่ายชายคนนะคะทุกคนนะคะ
ฮะ
ผสมเอาออก
อันนี้นิมนต์นะคะ ไม่ได้
นะ
อันนี้เขานิมนต์ไปนั่งดู
นิมนต์นะไม่ได้บังคับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิมนต์ได้อาตมาจะไม่รับนิมนต์ก็ได้เพราะตอนนี้บอกขอตัดอิสระเสรีภาพนะ